สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีดู timeline สถานที่ย้อนหลังด้วย Google Maps นะครับไม่ว่าคุณเนี่ยจะแวะที่ไหนวันไหนเมื่อไหร่สามารถที่จะดูได้หมดเลย ทีนี้เนี่ยก็ไม่ต้องนึกกันอีกต่อไปนะครับว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยเราไปที่ไหนมาบ้างนะครับเมื่อวานเราไปที่ไหนตอนไหนกี่โมงบ้างนะครับมีวิธีในการตั้งค่าแล้วก็วิธีดูใน Google Maps นะครับด้วยมือถือเครื่องเดียวก็เพียงพอนะครับทีนี้วิธีการจะเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับสำหรับวิธีตั้งค่านะครับมาเริ่มกันที่วิธีตั้งค่าก่อนวิธีตั้งค่าเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายนะครับโดยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Google Maps นะครับใครที่ใช้ฝั่ง Android เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีโปรแกรมนี้เนี่ยฝังอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะฮะอ่ะซึ่งเมื่อคุณเปิดเข้า Google Maps ไปนะครับเมื่อเปิดไปปุ๊บเนี่ยคุณจะเจอกับแผนที่ปรากฏขึ้นมานะครับเมื่อเจอแผนที่เสร็จปุ๊บเนี่ยให้คุณกดไปที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับก็คือเป็นโลโก้ของตัวท่านนะครับว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่โลโก้เอาไว้นะครับอาจจะใส่เป็นตัวเขาอาจจะเป็นตัวอักษรย่อนะครับเป็นชื่อของท่านนะครับก็ให้คลิกไปตรงนี้นะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับก็ให้จิ้มเข้าไปนะครับเมื่อเปิด Google Map มาแล้วเนี่ยก็จะเปิดเข้าไปเป็นหน้านี้ก็จะจิ้มเข้าไปข้างบนตรงนี้นะครับข้างๆไอ้เจ้าตัวรูปรูปไมโครโฟนตรงนี้นะครับเมื่อจิ้มเข้าไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Account ของ Google นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือเป็น Account เนี่ยของ Google นะครับให้คุณเนี่ยเลื่อนมาที่ Your Data in Map นะครับตรงนี้อ่านะครับตรงนี้เลยเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าอะไรนะครับให้คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับเมื่อคลิกเข้าไปนะครับระบบเนี่ยจะขึ้นหน้าต่างมาอีกอันนึงนะครับซึ่งหน้าต่างตรงนี้นะครับให้คุณเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมีเซฟสถานที่อะไรไว้มันจะขึ้นอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับแต่ว่าส่วนที่เราจะมาดูนะครับให้คุณเนี่ยมาดูตรงที่ Location History นะครับตรงนี้อ่ะให้คุณดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับว่ามันอยู่ในตำแหน่ง on หรือเปล่านะครับถ้าอยู่ในตำแหน่ง off นะครับให้คุณเนี่ยกดให้มัน on ขึ้นมานะครับจะเป็นการบันทึกตำแหน่งนะครับประวัติตำแหน่งเวลาที่คุณเนี่ยพกมือถือเครื่องนี้ไปที่ไหนนะครับมันจะบันทึกตำแหน่งลงบน timeline ให้คุณเนี่ยโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเช็คอินหรือว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าตัวโทรศัพท์เนี่ยมันจะส่ง Data นะครับไปยัง Google นะครับเพื่อบันทึกตำแหน่งว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ณตำแหน่งไหนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเก็บ location ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนตัวของท่านนะครับไม่มีใครเนี่ยสามารถเข้ามาเห็นได้นะครับยกเว้นเนี่ยท่านเนี่ยเปิดให้เขาดูนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนตัวของ Account ของท่านนะครับไม่ได้แชร์เป็นสาธารณะนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลไปนะครับว่า Data ตรงนี้เนี่ยจะหลุดออกไปที่ไหนนะครับยกเว้นว่า Account ของท่านเนี่ยโดนแฮ็กหรือว่าท่านเนี่ยไปล็อกอินที่อื่นแล้วลืมล็อกเอาท์ออกไปนะครับคนคนอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเมื่อทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับระบบเนี่ยก็จะทำการบันทึก ให้ท่านเนี่ยอัตโนมัติโดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรนะครับ ท่านเนี่ยแค่เปิดตำแหน่ง จี พี เอส หรือว่าอะไรไว้เฉยๆนะครับ เพื่อให้เครื่องเนี่ยบันทึกนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลขึ้นไปเก็บบนคลาวด์นั่นเอง ทีนี้มาดูวิธีการดูกันบ้าง วิธีการดูนะครับ ก็เข้าไปที่สัญลักษณ์ตรงนั้นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เรากดตรง your data in map นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาเปลี่ยนตรง your timeline นะครับ ตรงนี้อ่านะครับ กดตรงนี้แทนนะครับ มันก็จะขึ้น timeline ของท่านขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ซึ่งนะครับท่านเนี่ยสามารถที่จะเลือกวันนะครับ เลือกวันจากตัวข้างบนได้นะครับ ว่าวันนี้เนี่ยท่านไปที่ไหนนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ เก้า November นะครับ ก็ตรงส่วนตัวอย่างเนี่ยก็เห็นว่าจะมีการเดินทางเนี่ยจากกรุงเทพนะครับ ไปที่จันทบุรีนะครับ ตรงนี้อ่าก็มีเส้นทางนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะซูมเข้าไปดูได้นะครับ ว่าณเวลานี้เราอยู่ตรงไหนนะครับ จะเห็นว่ามันมีจุด map ตรงนี้อยู่นะครับ ก็ดูนะครับว่าจุด map ตรงนี้เนี่ยถ้าด้านล่างนะครับ ตัวด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะบอกระยะเวลาแล้วก็ระยะในการเดินทางทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่จะสไลด์ขึ้นมาดูตรงส่วนตรงนี้ได้นะครับว่าณเวลานี้เนี่ยเราทำอะไรอยู่นะครับ เราอยู่ที่ไหนนะครับ เป็นต้น อันนี้ก็เป็นอย่างในตัวอย่างนะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ยก็คือบอกว่าตรงนี้ผมอยู่ที่อำเภอตรงนี้นะ เวลาเท่านี้ถึงเท่านี้นะครับ อ่ะ ก็คือเนี่ยน่าจะเป็นจอดแวะปั๊มน้ำมันนะครับ จากตัวอย่างเนี่ยน่าจะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็ไปแวะต่อที่น้ำตกพลิ้วนะครับ มีน้ำตกพลิ้วนะครับ ช่วงเวลาเท่านี้นะครับ นี่จะเห็นว่ามันมีเวลาบันทึกให้ท่านหมดเลยนะครับ รวมไปถึงว่าเอ้ยท่านทำอะไรอยู่ขับรถอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ระยะเวลาในการเดินทางด้วยทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะครับ เวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่ามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วท่านเนี่ยต้องการที่จะเทคว่า timeline ของตนเองเนี่ยไปที่ไหนบ้างนะครับ ท่านก็สามารถที่จะมาดูย้อนหลังจากตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็แต่ว่านะครับมือถือของท่านนะครับ จะต้องเปิดเจ้าตัว จี พี เอส แล้วก็มีในส่วนของเอ่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้มันเนี่ยบันทึกข้อมูลนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่ามีอินเทอร์เน็ตเป็นช่วงๆเนี่ย มันจะทำการ record นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ record เป็นแนวเส้นอย่างนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าเอ้ยมันข้ามไปนู่นเลย มันจะเป็นแบบเส้นตรงนะครับ มันจะบอกไม่ละเอียดนะครับ ว่าท่านเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างนะครับ ตรงนี้นั่นเองก็เป็นจุดด้อยอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าการบันทึกข้อมูลโดยอัตโนมัติอย่างนี้ก็ต้องพึ่งเจ้าตัวอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ นั่นเองนะฮะ ก็โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ